NAVARA ทุกรุ่นนะครับ ออกตอนนี้นะครับ รับไปเลยส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม NISSAN NAVARA Black Edition สี่ ประตูกันครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม Twin Turbo นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้ถึง สี่ ดวงนะครับผม และยังไม่พอนะครับ ตัวกระบะ NISSAN NAVARA ของเราเป็นแชสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวรถนะครับผม และยังไม่พอนะครับ ตัว NAVARA ของเรานะครับ มีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมกับ Safety Shield และยังมีตัวโหมด เอ็ม โอ ดี ตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวให้รอบคันอีกนะครับผม ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กให้ขอบ สิบแปด นะครับ จะเป็นมาจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ เพิ่มความดุและมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อของตัว Black Edition ซึ่งในตัว NAVARA Black Edition ตัวนี้นะครับ แคมเปญของเรามีให้ลูกค้าเลือกได้หลายแบบมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาท หรือจะเป็นเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ หก ปีหรือ เจ็ดสิบสอง งวดนะครับผม